ใช่ไหม พอเราหยุดคิดปั๊บเนี่ย ความคิดเนี่ยมันก็หายไปในความว่างแล้วแล้วมันก็ไม่ได้คิดแล้วก็ไปคิดเรื่องอื่น ไปคิดเรื่องอยากมีอิสระ พอไอ้ความอยากมีอิสระโผล่มาก็โผล่มาจากความว่างมันก็ฐานมันก็อยู่ที่ความว่างแหละ นะ สุดท้ายมันก็ไปสุญญตาหมดแหละ เกิดมาจากสุญญตาดับไปที่สุญญตาสุญญตาก็มีทุกอย่าง ใช่ไหม มันไม่มีอยู่อย่างเดียวก็คือ ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นความเป็นตัวเป็นตน นะไม่มีความยึดมั่นตัวตนนะ ไม่มีความโลภโกรธหลงไม่มีกิเลสไม่มี อวิชชา ไม่มีอะไรอะในสุญญตาเนี่ย แล้วก็มันก็ไม่มี แล้วเราก็รับรู้ไม่ได้ด้วยอายตนะธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ย สุญญตานิพพานอย่างเงี้ย นะ เอากายเอาใจเราไปดูอะไม่ได้ไม่มีสิทธิ์เลย ไม่มีใครสามารถเอาตัวตน เอาจิตเอาตัว เอาพลังชีวิต ไปอยู่ในสภาวะของไปอยู่ในนิพพานอะไรเงี้ยได้เพราะนิพพานมันไม่ใช่สภาวะมันเป็น มันเป็นนิพพาน <laughs> นะ ใครบอกคำว่านิพพานได้ คนนั้นก็บอกผิด เพราะว่าเขาต้องเอา สมมุติ ที่ เอาสมมุติเนี่ยไปบอกนิพพาน นะ เอาสิ่งที่มีตัวตนไปบอกสิ่งที่ไม่มีตัวตนมันเป็นไปไม่ได้แค่นี้แหละ เอาสิ่งที่ไม่มีตัวตนไปบอก สิ่งที่มีตัวตนมันไปบอกยังไงอ่ะ มันก็ต้องเอาสิ่งที่ไม่มีตัวตนไปบอกกับสิ่งที่ไม่มีตัวตนได้ การที่จะไม่มีตัวตนได้ก็ต้องลดละ เลิก ลดละเลิกจากการยึดมั่นถือมั่นใน อุปทานความอยาก ภพชาติไม่เกิดแล้วนั่นแหละใช่ไหมไม่เกิดภพเกิดชาติในระบบของปฏิจจสมุปบาทในระบบของการอิงอาศัยของธรรมชาตินะ ตรงเนี้ย มันก็จะเหลือแต่ธรรมธาตุที่มันว่างๆตรงนี้แหละมันจะสื่อสารเขาจะสื่อสารกันเองโดยที่ว่า เอาจิตไปสื่อสารกันไม่ได้เอากายไปสื่อสารกันไม่ได้อะไรสื่อสารไม่ได้นิพพานคือนิพพานสุญญตาคือสุญญตา ว่างก็คือว่าง นิพพานคือความดับสงบเย็นเนี่ยสมมุติขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะแต่มันดับยังไงก็ไม่รู้ว่าดับยังไง สงบยังไงก็ไม่รู้สงบยังไงแต่รู้ว่ามันมี เอาเป็นว่าของสิ่งเนี้ยมันมี นะ อ่ะนี่ก็เลยไล่ไปตั้งแต่โลกิยะโลกุตระไป คือสรุปแล้วว่ามันก็เรื่องของคนนั่นแหละนะเรื่องของคน คนมันก็มันไม่มีอะไรเนี่ยมันมีกายกับใจ ศึกษาคนก็ศึกษาที่กายกับใจ กายกับใจก็มีสุขกับมีทุกข์ เนี่ยกายสุขกาย ทุกข์กาย สุขใจทุกข์ใจ ป่วยก็ป่วยที่ใจป่วยที่กาย กายป่วยก็คือการขาดโปรตีนขาดคาร์โบไฮเดรตขาดเกลือแร่ ขาดวิตามินฉีดยาอะไรก็ว่ากันไป ไอ้ใจป่วยก็นั่นแหละ อยาก ได้ความรักอยากรู้สึกว่าขาดความรักเหลือเกินขาดฉันไม่มีคุณค่าเลยจะฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย ปีหนึ่งคนฆ่าตัว ขณะที่เราพูดกันเนี่ย คนไทยเนี่ยฆ่าตัวตายชั่วโมงละ2 ชั่วโมงหนึ่งคน
ค่ะ
4,000 คนต่อปีถูกไหม เข้ามาหารกันแล้วเนี่ย2 ชั่วโมงฆ่าตัวตายคนหนึ่ง เพราะไม่รู้เรื่องเนี้ยไม่รู้เรื่องใจนี่แหละ นะไม่รู้ความต้องการของใจ ว่าใจมันต้องการความ ยอมรับต้องการความ คำชมต้องการอิสระต้อง อะไรต่างๆเนี่ยต้องการความปลอดภัยต้องการความ เนี่ย มันต้องมีขาดในนี้แหละไม่รู้จะขาดอะไรแหละมันถึงได้ไปฆ่าตัวตายอะนะ รักตัวเองไม่เป็น หาคุณค่าให้กับตัวของตัวเองไม่เป็นไม่รู้จักสร้างคุณค่ากับตัวเอง ไม่ได้ยอมรับตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย อันนี้ใน MSR เราก็สอนเราสอนไปหมดแล้วนะใน MSR เนี่ยสอนหมดแล้ว Concept of MSR Model <laughs>
คอนเซ็ปต์ เอา
มันสอนไปหมดแล้วนะ ทุกๆธรรมธาตุ มันก็มีอวิชชาอยู่หมดนะ ธรรมธาตุที่มันเป็นสังคตธาตุสังคตธาตุคือธาตุที่ปรุงแต่งได้ธาตุที่ต้องการอิงอาศัยซึ่งกันและกันมันอยู่ได้เพราะมันเชื่อมโยงอิงอาศัยกันนะ ทุกธรรมธาตุเนี่ยที่เกิดมาเนี่ย มันล้วนแต่มี กิเลสกรรมวิบากอยู่ของมัน แล้วมันก็เกิดดับตามเหตุปัจจัยของกิเลสกรรมวิบากของมันอย่างนี้แหละ มัน เมื่อคืนนี้ก็พูดถึงเรื่องของ กิเลสไปแล้วเนาะกิเลสกรรมเรื่องของกรรมใช่ไหม กิเลสก็เป็น ก็อวิชชาแหละนะตัวใหญ่เลยอวิชชาเลย อายาคือความอวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ว่าอะไร อวิชชาคือความไม่รู้ว่า รูปนามกายใจเราเนี่ยไอ้คนเนี่ยไอ้กายใจเนี่ย มันไม่มีตัวตนอยู่จริงๆอวิชชามันคิดว่าร่างกายเนี่ย มันเป็นของจริงๆมีตัวตนอยู่จริงบังคับได้ แล้วมันก็คิดว่า ใจเราเนี่ย มันบังคับได้ มันมีตัวมีตน นะอวิชชา มันรู้อย่างนี้มันคิดว่าเป็นแบบนี้ มันก็จึงเกิดกิเลสว่า ร่างกายนี้เป็นตัวเป็นตนต้องการแบบนี้แบบนี้ใจเป็นแบบนี้ นะ อยากได้ความรักอยากได้คุณค่าอยากได้อะไรต่างๆที่บอกไปเมื่อกี้นะ นั่นคือกิเลสทั้งนั้นเลยนะ ก็มีแต่อยาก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 เห็นไหมล่ะ อยากให้คนยอมรับ อยากให้คนมาชม ทีนี้พอคนมาชมเสร็จ มันก็เป็นสรรเสริญ พอเขาชมมาปุ๊บ เราก็เป็นไง มันก็เป็นกิเลสนะก็เป็นตัณหาวิภวตัณหา ตัณหาก็คืออยากให้คนเข้ามาชมวิภวตัณหาคือไม่อยากให้คนมาชมก็มีตัณหาวิภวตัณหามันก็มีอยู่อย่างเงี้ย สุดท้ายมันจะพูดถึงว่า พูดถึงว่าเป็นกิเลสมันก็ได้นะเนาะสุดท้ายมันก็กิเลสทั้งนั้นนั่นแหละเนาะ กิเลส สุดท้ายก็คือเรามาจากอวิชชานะ นิพพานไม่มีอะไร นิพพานไม่มีอะไรเลยมีแต่บรมสุขเป็นสุขที่เป็นบรมสุขมันไม่ใช่สุขแบบเราๆนี่นะไม่ใช่ วิตกวิจารปิติสุขเอกคตามไม่ใช่อย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยถ้าใครบอกว่านิพพานมันสุขยังไงไงมาบอกเราได้เนี่ย แสดงว่าเขาไม่รู้จักนิพพาน เพราะว่านิพพาน แต่เขาจะอาจจะบอกเราได้ว่า บอกได้ตามตัวอักษร บอกได้ตามสมมุติบัญญัติที่คนก็สมมุติกันมาต่อกันมาตาม คัมภีร์ ตาม พระสูตรต่างๆนิพพานคือความสุขอะไรเงี้ยนะแต่ว่า มันเป็นความสุขที่ เป็นบรมสุข สุขที่เหนือจาก คือมันไม่มีกรรมดีไม่มีกรรมชั่ว มันเหนือจากกรรม มันเหนือกิเลสตัณหาราคะอุปทานทั้งหลายมันเหนือไปหมดเลย มันไม่มีกายไม่มีใจ กายใจนี่มันก็ไม่มีด้วยนะ <laughs> แต่มันมีนิพพานมันมีอยู่ อ่ะ ดีงามเนาะ MSR ไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนใดๆนะเรายินดีรับคำติและก็รับคำชม เห็นไหม เราแต่เราก็ไม่ใช่ว่า รับคำติคำชม <laughs> นะแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องการคำชมใช่ไหมคุณจะเต็ม
มันไม่มีอะไรก็หมายถึงว่าพวกอาจารย์ส่วนใหญ่มีรู้อัตตาเฉยๆอย่างอื่นไม่มีถ้าเป็นธรรมะในเชิงวิชาการต้องรอคุยกับมาสเตอร์
ไม่มีอะไร ดีงามเนาะ
ขององค์ธรรมนะ
ก็ยินดีเข้ามาสู่กลุ่ม MSR เป็นกลุ่มที่ เราพัฒนา จิตวิญญาณไปร่วมไปกับเทคโนโลยี นะนั่นเราถึงเรียกว่า เรา เทคโนโลยีทางจิตวิญญาณที่เรากำลัง วิวัฒนาการของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ นำหน้าใน ทุกๆมิตินะ มันสงบไม่ได้หรอกนะ ไม่ต้องอยากให้สงบเพราะมันใจมันต้องฟุ้งซ่านอยู่แล้วใจเนี่ยมันมีหน้าที่เกิดดับเกิดดับ จิตใจเราเนี่ยวิญญาณ จิตมโนวิญญาณเนี่ยนะมันเป็น สิ่งที่ต้องไปรู้ความรู้สึกไปรู้ความจำไปรู้ความคิดปรุงแต่ง ไปรู้อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจไปรู้ รูปรสกลิ่นเสียง นะแต่เราอะ เอา ให้เรารู้ว่า รู้ทันมัน ว่าตอนนี้มันไปคิดเรื่องนี้อยู่ พอเรามีสติไปรู้ทันเนี่ยนะ ความคิดนั้นก็จะดับไป เนี่ย คือเจริญสติให้มากๆนั่นแหละเจริญสติหมายถึงว่าสติ MSR ว่างอันนี้ก็ให้กลุ่ม MSR เนาะ ช่วยกัน แต่อย่าไปห้ามใจ
คือ
ไปกดไปดันไปเค้นให้เขาหยุดเนี่ยเป็นบังคับจิตไม่ได้ จิตมันเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ เนี่ย ใจเราเนี่ยเป็นอนัตตาใช่ไหม สัพเพธัมมาอนัตตาถ้าอนัตตามันไม่มีตัวมีตนมันบังคับไม่ได้หรอก แต่มันมีส่งผลให้กับเราได้เพราะเรายังมีตัวมีตนอยู่ไง ถ้าเพียงแค่เราลดอัตตามันก็หายแล้วแต่เนี่ยอัตตามันก็ลดยากคนในปัจจุบันนี้ใช่ไหม มันยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ไง แล้วก็เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงไปก่อนคือมีสติรู้ทันกับมัน มันฟุ้งซ่านก็รู้ว่ามันฟุ้งซ่านแค่นั้นแหละ แค่นี้ก็มีสติแล้วนะแล้วมันก็จะหายไปแล้วฟุ้งซ่าน นะง่ายๆนะ ไม่ยากไม่ยาก ให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะ ในทุกเรื่องราวทั้งทางโลกและทางธรรมกันทุกคนนะสวัสดี
ทุกคนโน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกันโน้มนอบมุทิตาจิตโน้มนอบเก็บกุศลใหญ่เจ้าค่ะแล้วก็โน้มเก็บกุศลกับตนเองเก็บกุศลกับเพื่อนๆทุกคนค่ะมุทิตาจิตกับตนเองมุทิตาจิตกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ